สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลที่แบบหน้าตาเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะ ก็คือม้าน้ำนี่เองค่ะ เรามีข้อมูลจากม้าน้ำสิ่งมีชีวิตในตำนานและการอนุรักษ์นะคะ จะมาเจาะลึกกันดูว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย เจ้าม้าน้ำคืออะไรกันแน่ มาจากไหน แล้วทำไมมันถึงแบบอยู่ในจินตนาการของคนเรามานานจัง เอาละค่ะ มาลองดูกันที่เรื่องพื้นฐานทางชีววิทยาก่อนเลยดีไหมคะ
ครับผม ดีเลยครับ คือหลายคนอาจจะยังสับสนนิดหน่อยนะครับ ต้องย้ำว่าม้าน้ำเนี่ยไม่ใช่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ
ค่ะ
แต่เป็นปลา จริง ๆ เป็นปลากระดูกแข็งเลย อยู่ในวงเดียวกับพวกปลาจิ้มฟันจระเข้หรือว่ามังกรทะเลอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ที่หน้าตาคล้ายๆกันหน่อยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พอจะเห็นเขาความคล้ายอยู่บ้าง นักวิทยาศาสตร์เขาเชื่อว่ามันแยกสายวิวัฒนาการออกมาจากกลุ่มปลาจิ้มฟันจระเข้เนี่ยประมาณสัก 23 ล้านปีก่อนได้ครับ
โอ้โห นานเหมือนกันนะคะ
นานมากครับ และการปรับตัวของมันนี่สิครับ น่าทึ่งจริงๆ
ยังไงเหรอคะ
อย่างแรกเลยก็วิธีว่ายน้ำคือมันว่ายในแนวตั้งนะครับลำตัวตั้งตรงเลย
อ๋อ ไม่เหมือนปลาอื่นที่ว่ายแนวนอนเนาะ
ใช่ครับ ต่างจากปลาทั่วไป แล้วก็มีหางที่แบบม้วนงอได้ ซึ่งอันนี้ไม่ได้ใช้ว่ายน้ำโดยตรงนะครับ
เอ้าเหรอคะ แล้วใช้ทำอะไรเหรอคะ
เอาไว้ยึดเกาะครับ เกาะกับปะการังสาหร่าย หรืออะไรก็ตามใต้น้ำเพื่อให้ตัวมันนิ่ง ๆ สู้กับกระแสน้ำได้
อ๋อ แทนที่จะว่ายหนีก็เกาะนิ่ง ๆ พรางตัวไปอะไรแบบนี้
ประมาณนั้นเลยครับ เกาะนิ่ง ๆ แล้วก็พรางตัวเอา
นอกจากหางแล้วก็มีเรื่องผิวหนังอีกใช่ไหมคะ ที่ไม่เหมือนปลาทั่วไป
ถูกต้องครับ คือแทนที่จะมีเกล็ดแบบปลาส่วนใหญ่นะครับ มาน้ำกลับมีเหมือนแผ่นกระดูกแข็งๆเรียงต่อกันหุ้มตัวไว้เลย
เหมือนชุดเกราะเลยนะคะ
ใช่ครับเหมือนชุดเกราะเลย อันนี้ก็ช่วยป้องกันตัวจากผู้ล่าได้ดีระดับหนึ่งนะ แต่ข้อเสียคือมันทำให้ตัวแข็งว่ายน้ำไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่
อ๋องั้นมันล่าเหยื่อยังไงคะ ถ้าว่ายไม่เร็ว
อาศัยพรางตัวครับ แล้วก็ซุ่มโจมตีเหยื่อเล็ก ๆ ที่ว่ายผ่านมาใกล้ๆ อย่างพวกเคย หรือว่าลูกกุ้ง ลูกปลาตัวเล็กๆ มากกว่าจะไปไล่ล่าตรง
ค่ะค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้พูดถึงเรื่องความพิเศษทางชีววิทยาเนี่ย มีอีกเรื่องที่แบบพีคมากเลยของม้าน้ำคือเรื่องการสืบพันธุ์ ที่เขาว่ากันว่าตัวผู้เป็นฝ่ายอุ้มท้อง อันนี้จริงไหมคะ
ๆ จริงแท้แน่นอนเลยครับ อันนี้เป็นอะไรที่พิเศษมากๆในโลกของสัตว์เลยนะครับ คือตัวเมียเนี่ยจะวางไข่ลงในถุงหน้าท้องของตัวผู้
โห มีถุงหน้าท้องด้วย
ครับ เป็นถุงที่ออกแบบมาพิเศษเลย คล้ายๆ มดลูกเหมือนกัน แล้วตัวผู้ก็จะปล่อยสเปิร์มเข้าไปผสมกับไข่ในถุงนั้นเลย แล้วก็อุ้มท้องฟักไข่ ดูแลตัวอ่อนอยู่ในถุงหน้าท้องนั่นแหละครับ จนกระทั่งคลอดออกมาเป็นลูกม้าน้ำตัวเล็ก ๆ ทีละเป็นร้อยเป็นพันตัวเลย
เป็นพันตัว โห ตัวผู้อุ้มท้องคลอดลูกเป็นพันๆตัว สุดยอดเลยค่ะ ไม่แปลกใจเลยที่ความพิเศษแบบนี้จะทำให้ม้าน้ำเข้าไปอยู่ในตำนาน ความเชื่อวัฒนธรรมของคนเรามานาน
ใช่เลยครับ
อย่างชื่อสกุลฮิปโปแคมปัสนี่ก็บอกเลยใช่ไหมคะ
ชัดเจนเลยครับ Hippocampus เนี่ยมาจากภาษากรีกโบราณสองคำ Hippos ที่แปลว่าม้า กับ Campus แปลว่าสัตว์ประหลาดทะเล รวมกันก็คือ ม้าทะเล
ก็ตรงตัวเลยเนอะ
ครับ ด้วยรูปร่างส่วนหัวกับคอที่คล้ายม้า บวกกับท่าว่ายน้ำตั้งตรงๆ คนสมัยก่อนเขาก็จินตนาการไปต่างๆ นานาเลย ในเทพนิยายกรีกที่ฮิปโปแคมปัสหรือม้าน้ำเนี่ยถือเป็นพาหนะของเทพโพไซดอน เทพเจ้าแห่งมหาสมุทรเลยนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ เคยได้ยินอยู่ค่ะ
แล้วในหลาย ๆ วัฒนธรรมเขาก็มองว่าม้าน้ำเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดีบ้าง ความอดทนบ้าง หรือแม้แต่ความซื่อสัตย์ภักดี เพราะมันมักจะจับคู่แบบผัวเดียวเมียเดียวอยู่กับคู่เดิมไปตลอด
โห โรแมนติกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าความผูกพันกับมนุษย์เนี่ยบางทีก็เหมือนดาบสองคมเหมือนกันนะคะ พอคนเราสนใจมันมากๆ ก็เลยมีการเอามาใช้ประโยชน์เยอะจนกลายเป็นส่งผลกระทบกับตัวม้าน้ำเอง
น่าเสียดายครับที่เป็นอย่างนั้นจริง ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยในเรื่องของการแพทย์แผนจีนโบราณ
ค่ะ
คือมีความเชื่อที่สืบทอดกันมานานมากๆว่าม้าน้ำแห้งเนี่ยมีสรรพคุณทางยาเยอะแยะเลย เช่นบำรุงไต เพิ่มสมรรถภาพทางเพศ หรือว่ารักษาโรคหอบหืดอะไรแบบเนี้ย
อืม
ซึ่งความเชื่อพวกนี้แม้จะยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่มายืนยันแบบชัดเจนเท่าไหร่ แต่ก็ทำให้เกิดความต้องการม้าน้ำแบบมหาศาลเลยครับ มีการจับม้าน้ำในธรรมชาติกันปีละหลายสิบล้านตัวเลยนะครับ
หลายสิบล้านตัว โห เยอะมากเลยนะคะ
ครับ เยอะมากจนประชากรมันลดลงอย่างน่าใจหายเลย
แล้วนอกจากการเอาไปทำยาแล้วยังมีการค้าอย่างอื่นอีกใช่ไหมคะ
มีครับ ก็ยังมีการนำม้าน้ำไปทำเป็นพวกเครื่องประดับของที่ระลึก หรือว่าจับมาเลี้ยงในตู้ปลาเป็นปลาสวยงาม
เลี้ยงได้ด้วยเหรอคะ มันดูน่าจะเลี้ยงยากนะ
เลี้ยงยากมากครับ เป็นสัตว์ที่เปราะบางมาก แล้วก็มักจะเลี้ยงไม่ค่อยรอดในที่กักขัง แล้วการจับหรือการค้าที่ไม่ควบคุมเนี่ย บวกกับแหล่งอาศัยตามธรรมชาติอย่างแนวปะการัง ทุ่งหญ้าทะเล พวกนี้ก็โดนทำลายไปเยอะ
อืม
มันก็ยิ่งซ้ำเติมสถานการณ์ให้แย่ลงไปอีกครับ
ฟังดูแล้วคือเธอความพิเศษทางชีววิทยา ทั้งความผูกพันทางวัฒนธรรม มันก็เลยทำให้ตอนเนี้ยสถานการณ์ของม้าน้ำน่าเป็นห่วงมากๆเลยนะคะ จากสัตว์ในเทพนิยาย กลายมาเป็นเหมือนผลผลิตที่น่าเป็นห่วงเรื่องการอนุรักษ์ไปแล้ว
ถูกต้องเลยครับ สรุปง่ายๆก็คือ ม้าน้ำเป็นปลาที่มีวิวัฒนาการ การปรับตัวที่น่าทึ่งมากๆ มีเรื่องราวผูกพันกับมนุษย์มานาน แต่ว่าทุกวันนี้พวกมันกำลังเสี่ยงมากๆจากการกระทำของเราเองนี่แหละครับ ทั้งการจับมาใช้ประโยชน์มากเกินไป แล้วก็การไปทำลายบ้านของมันในทะเลด้วย
น่าคิดจริง ๆ นะคะ พอเรามองม้าน้ำไม่ใช่แค่ สัตว์หน้าตาแปลก ๆ ตัวหนึ่ง แต่เป็นเหมือนผลผลิตที่น่าอัศจรรย์ของวิวัฒนาการ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของตำนานความเชื่อของเรามานานคำถามที่เราอาจจะต้องกลับไปคิดกันต่อก็คือ ในเมื่อเรารู้แล้วว่ามันพิเศษยังไง แล้วก็เปราะบางแค่ไหน เราในฐานะมนุษย์เนี่ยมีความรับผิดชอบมากน้อยแค่ไหนคะที่จะช่วยให้ตำนานมีชีวิตพวกนี้ ยังสามารถแหวกว่ายอยู่ในทะเลของเราต่อไปด้วยจริง ๆ ในโลกแห่งความเป็นจริงนี้ค่ะ